ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งหนองสระ ที่เราขุดนะนะครับ โดยความที่ พื้นที่แถวนี้มันเป็นพื้นที่สูงนะครับ พื้นที่สูงนะครับที่สูงก็ละสองคือเป็นดินทรายนี่ครับ ตอนนี้คือเราขุดลงมาแล้วกำลังเรากำลังจะปรับดินนะครับปรับให้ให้ทางช่างเขาปรับดินแล้วครับนี่ครับเนี่ยปรับดิน ปรับดินเรียบร้อยแล้วก็คือตอนนี้ เรากำลังสร้าง ผ้าหยางผ้าปูมาอยู่ครับ ปูก่อน ปูเสร็จอ่า ปูเพื่อที่จะเติมน้ำเข้าไปเก็บกักน้ำในที่นี้ในตรงนี้นะครับ นะครับเราก็สั่งผ้าปูไปแล้ว เป็นผ้ายางนะครับหนา ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรมิลลิเมตรครับมิลครับ นะครับเพื่อจะเก็บน้ำไว้ตรงนี้สองก็คือทำการเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรด้วยสามก็คือเราจะอัดน้ำตัวนี้ไปใส่กับต้นไม้ที่เราปลูกข้างบนโน่นนะครับ นะครับมันจะเป็นจุดประสงค์ของเราที่ที่เราทำนะครับ นะครับวันนี้เราก็ปรับดินไถดินและครับ ไถดินปรับดินเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับรถ นะครับจะวิ่งเข้าฝั่งโน้นแล้วก็สาวิ่งเข้าฝั่งโน้นครับแล้วก็สามารถวิ่งวน ให้ไปทั่วสวนได้เลยครับเราเพิ่งทำนี้ตรงนั้นก็ใส่ท่อวิ่งไปข้างบนนึงก็เกี้ยวอ้อมเกี้ยวกลับคืนมาออกได้ที่เดิมได้ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับพาไปดูขับรถวนไปเบิ่งเดี๋ยวไปติดตามรับชมแล้วก็ค่อยติดตามด้วยนะครับ ผ้าปูของเราจะมาถึงวันไหนแล้วเราจะทำเป็นคลิป นะครับคอยดูนะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำด้วยแผงโซลาร์เซลล์เติมน้ำตรงนี้ลงไปตรงนี้ โดยอาศัยปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปดู รอบสวนกันไปกันเลยครับวันนี้อ่าเฮาจะพาเบิ่งเลาะสวนของเฮาหลังจากที่ได้เพิ่นได้ปรับทีเรียบร้อยแล้วครับไปกันเลยครับ มันจะประมาณนี้ทางเข้าจากฝั่งนี้ ครับ ทางเข้านะครับเราจะวนเราปรับดินเรียบร้อยแล้วครับเลยวันนี้เลยจะพาไปดู นะครับโดยโดยซังเมื่ออาชีพของเพิ่นกับที่ปรับดินนะครับนี่ มันจะเป็นประมาณนี้ คือเฮาจะทำเป็น สามารถวน โถสวนเฮาได้นะครับมันจะประมาณนี้แหละ อ่าโถสวนเฮาได้เลยนะครับเราเพิ่งปรับในวันนี้แหละครับ อืมตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนั่นแหละครับบ่อ บ่อปลาของเรา นะครับ ครับมันจะวนได้นะ ครับตรงนี้ก็เราก็ข้างหน้านี่วางท่อครับวางท่อเพราะว่าดินฝั่งพุ้นมันจะต่ำนี่นะครับ เราก็เลยวางท่อ สำหรับปลากล้วยของเราจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะ นั่นอยู่ครับ ตรงนี้จะเป็นดินทราย ต้องพยายามที่จะเหยียบมันดูๆครับเหยียบมันให้มันให้มันแน่นดูๆ อืม เพราะที่ที่เราทำคือจุดประสงค์เขาจะทำเป็นแนวกันไฟด้วยนะครับเพราะว่านี่ครับเพราะว่าทั้งทั้งทั้งเทิงมันจะเป็นภูเขานะครับส่วนมาก อ่าไฟมันจะมาช่วงยามแล้งนะครับ หน้าแล้งนี่ไฟมันจะมานะกลัวไฟมันมาเฮาเลยทางหนึ่งก็คือทำเป็นทางถนนทาง ทำเป็นทางสองก็คือทำเป็น อ่าสามารถวนได้ให้ทั่วสวนนะครับ เราสามารถทำให้วนให้ทั่วสวนได้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับรอบสวน ครับ นี่แหละ แต่ฝั่งนี้มันจะเป็นมันจะนิ่มหน่อยครับ จะนิ่มหน่อยจะประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งที่จะเป็นสวนมันนะครับ ฝั่งขวามือฝั่งนี้จะเป็นสวนมัน สามารถที่ที่เราทำประมาณนี้ก็คือเราต้องการเวลาหนึ่ง สามารถวิ่งรอบรอบสวนได้เวลาเขาเอาปุ๋ยเอาฝุ่นเอา อะไรมาใส่พวกต้นไม้เฮานะครับ เราก็สามารถวิ่งวนได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากครับ วิ่งวนได้สบายเลยครับ แต่ว่ามันจะเป็นทรายเฮาต้องพยายามเหยียบ ไปเรื่อยๆให้มันแน่นๆนะครับเอาเหยียบไปเลยให้มันแน่นๆก่อน จะประมาณ มันก็จะมาวนมา ที่เดิม จะประมาณนี้ ครับ มันจะวนออกไปแหละ ครับ แล้วก็เพิ่งลงมือทำการปลูกกล้วยนะครับให้เป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวเราจะ ประมาณนี้จะถึงรอบแล้วครับถึงรอบแล้ว ตอนข้างหน้าจะเป็นดินแดงน่าจะน้อยครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมที่ลงทุเรียนนั่นแหละครับ เตรียมเพื่อที่จะลงทุเรียนนะครับ โอเคครบรอบแล้วครับ รอบรอบวนให้ทั่วสวนเราแล้วสำหรับสวน วังนอกหลังบ้านหลังน้อยคอยหลัง จะเป็นประมาณลักษณะนี้เลย